ทันโลก ทันTECH
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ ทันโลก ทันTECH ครับ วันนี้พวกเราจะพูดถึงเรื่องโปรแกรม Animation ครับ
ครับผม เด็กๆรู้จัก Animation ไหมนี่นะฮะจริงๆคือเพื่อนๆแพทพีทเนี่ยในวัยเดียวกันเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มสนใจ Animation แล้ว
ใช่
ใช่ไหมครับแต่น้องๆที่อาจจะอายุน้อยกว่าเนี่ยเล็กลงกว่าลงไปเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก Animation ดีพีทรู้จัก Animation ตอนกี่ขวบ
พี่จำไม่ได้แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้หลายปีไหม
อืม ไม่อะ
ไม่ไม่กี่ปีอ่ะ
แพทแพทรู้จักตอนหกขวบ
ใช่
หกขวบโอ้โหนี่นะฮะสุดยอดมาก
โอ้โห งั้นพี่น่าจะรู้จักก่อนแพท
โลกแห่ง Animation เนี่ยจริงๆมีมาบนโลกเราเนี่ยนะครับเป็นอายุเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับนะนะฮะเพราะว่าเราสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีหนังยังไม่มีทีวียังไม่มีภาพยนตร์เราก็ใช้วาดการ์ตูนเอาสมัยก่อนเรามีแต่หนังสือเราวาดการ์ตูนการ์ตูนก็จะเป็นภาพภาพนิ่งมีลายเส้นมีการลงสีเข้าไปหลังจากนั้นคนที่วาดการ์ตูนนี่แหละเป็นคนที่คิดค้นสิ่งที่เรียกว่า
อืม
stop motion ขึ้นนะครับโดยการเอาภาพการ์ตูนที่เขาวาดหลายๆอันมาซ้อนกันเวลาเขาวาดหลายๆแผ่นเนี่ยเขาก็จะวางเรียงกันขึ้นไปเสร็จแล้วเขาลองเอาทั้งปึกนั้นน่ะมาเปิดทีละภาพนะฮะกรีดให้มันวิ่งไปทีละภาพเกิดเป็น
ดิสนีย์
stop motion ก็คือภาพนิ่งหลายๆภาพแต่มีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกันออกมาเป็น
มันจะเป็นกองกอง
Animation ได้มันเคลื่อนไหวได้ Animation ยุคแรกๆนะครับในวงการทีวีในวงการภาพยนตร์ก็ยังใช้คนวาดอยู่ช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเราวาดด้วยมือแล้วเราก็ต้องเป็นใช้เป็นแผ่นใสอย่างวอลต์ดิสนีย์สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะวางแผ่นใสลงไปแล้วก็วาดลงไปเสร็จแล้วเขาก็จะเห็นว่าภาพแรกเนี่ยมันมีโครงร่างอยู่ตรงนี้พอเราวาดด้วยแผ่นใสเราก็จะสามารถวาดต่อเนื่องแล้วดูความต่อเนื่องของภาพได้ใช่ไหมฮะจาก step ที่หนึ่งไป step ที่สองไป step ที่สามไป step ที่สี่ทำไปอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ภาพได้หนึ่งวินาทีโอ้โหคนสมัยก่อนเนี่ยจะสร้างหนังเรื่องหนึ่งยาวสักสองชั่วโมงเนี่ย
อือหือ
ยากมากนะหนึ่งชั่วโมงนะฮะต้องสร้างภาพวาดรูปลงไปเนี่ย แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย
โอ้
ภาพ
ผมเป็นแค่พยอมแพ้คุณพ่อ
อ่า
เป็นพีนะพี่น่าจะมือหัก
<laughs> มือหักเลยเขาต้องวาดกันเป็นอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยมีคนมาช่วยกันวาดเยอะๆนะครับพอถึงยุคหนึ่งเราจะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกยุคประมาณปี
พ่อลองคูณสอง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราก็จะเริ่มมี Personal Computer และเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับใช้งานด้านต่างๆมากยิ่งขึ้น
อือ
ใช่ไหมครับคนที่บุกเบิกเรื่องการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกและวาดภาพ Animation คือใครรู้ไหมครับเจ้าของบริษัท Apple
สตีฟจ็อบส์
สตีฟ จ็อบส์
มา
น่ารักจะเสียงน่ารักจะสตีฟจ็อบ <laughs> นะสตีฟจ็อบเนี่ยช่วงนั้นโดนไล่ออกจากบริษัท Apple พอดี
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนแบบเขาไปสร้างความเสียหายไว้เยอะแล้วคนในบริษัทก็เลยไล่ออกแล้วเขาก็โซซัสโซเซมามาหาเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนชื่อจอร์จลูคัสรู้จักไหมคนที่สร้างภาพยนตร์เจได
อะ คุณคุณ
Star Wars
อ๋อ
อ่าจอร์จลูคัสสตีฟจ็อบเนี่ยไปนั่งในออฟฟิศจอร์จลูคัสแล้วก็ไปดูแผนกทำ special effect ในหนัง Star Wars
อือฮึ
แล้วก็ค้นพบว่าหลังจากสร้าง Star Wars ปุ๊บเนี่ยก็ว่างงานไปอีกเป็นสิบปีเลยกว่าจะได้สร้างอีกภาคหนึ่ง ใช่ไหมฮะสิบปีเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรว่างมาก ชวนมาทำ การ์ตูนแอนิเมชัน ด้วยคอมพิวเตอร์
ดิสนีย์ดิสนีย์
อ่าดิสนีย์เป็นเจ้าตลาดอยู่ใช่ไหมสตีฟจ็อบก็เลยสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วไปบอกดิสนีย์ว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่ต้องใช้คนวาด
ดิสนีย์
ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์วาด แล้วทำงานได้เร็วแล้วสวยกว่าคนวาดด้วย
เจ๋ง
ออกมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ คือก่อนหน้านั้นเขามีแอนิเมชันที่แบบไปฝังตามส่วนต่างๆของภาพไปอยู่ในส่วนต่างๆของหนังเริ่มมีแล้วนะ
อือฮึ
แต่หนังที่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำจากเครื่องคอมพิวเตอร์ล้วนๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องแรก
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
ชื่อเรื่องอะไรครับ ไม่ใช่ Buzz Lightyear
อ้าว อ๋อ
อะไรฮะ Toy Story
Toy Story นั่นแหละ
Toy Story มาเลยนี่คือเป็นเรื่องแรกนะปฏิวัติวงการเลยแล้วทำให้ผู้คนนี่โอ้โหตื่นเต้นกันมากอ่ะพอถึงทุกวันนี้เราก็มีแอปพลิเคชันทั้งบนโทรศัพท์มือถือและบนคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆสามารถทำเองได้
สโนไวท์ ใช่
โปรแกรมแนะนำหน่อยแนะนำเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆอยากลองทำแอนิเมชันใช้อะไรครับ
ถ้า ก็แนะนำให้ใช้ Flippa Clip Clip หรือว่าถ้าเกิดมี
ครับ
iPad ให้ใช้ Procreate
นี่
Procreate จะเป็นแอปทำแอนิเมชัน
นี่
เสียกับวาดรูป
ตัง
ให้ให้น้องๆเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นทำ แอนิเมชันแบบ ทู ดี ก่อน เอาสองมิติก่อน
อ่า
แล้วขอแพท
ไม่ต้องสามมิติ
FlipaClip
แพทมีพ่อแพทมี
FlipaClip ก็คือ ทู ดี
ทู ดี นะครับก็คือเป็นแนวกว้างเป็นแนวกว้างก่อน
แพทมีอีกบอก Stickman
Stickman Stickman นี่เป็นลายเส้นเลย
Animator เอ่อ Stickman Animation ใช่
ครับผมใช้งานยังไงทำงานยังไงอธิบายเพิ่มหน่อยไหม
คือเราจะต้องกดบวกแล้วมันจะมีให้บอกว่า
ครับ
ปรับกี่เฟรมต่อวินาที
อืม
มากสุดคือ ยี่สิบสี่ เฟรม
อ่า
และทีนี้ พอกดเสร็จ แล้วมันก็จะมีให้เราวาด
ครับ
แต่มันจะมีให้เราหนึ่งเฟรม แล้วต้องกดบวกไปเรื่อยๆจนถึง
อ๋อ
ยี่สิบสี่ เฟรม
วาดหนึ่งรูปใช้เมาส์หรือปากกาหรือใช้มือวาดบนหน้าจอเสร็จแล้วก็บวกเฟรมต่อไปแล้วก็วาดจากรูปเดิมเนี่ยขยับมันให้มันเคลื่อนไหวต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่ แล้วก็จะมีเหมือนที่แบบ ใช้กระจกอะ
อ่า
แบบสมมุติอันเก่าเราวาดให้มันยืนแบบนี้
อ่าเอามาเปรียบเทียบได้
และอันต่อมาจะให้มันทำแบบนี้มันเปรียบเทียบได้
อ่า เป็น layer
ใช่
ถูกไหมครับ
นี่ครับตอนนี้น่าจะอ่านออก
Stickman วาดง่ายสุดเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้แค่คนเนี่ยเป็นหัวกลมๆมีตัวเป็นขีดหนึ่งเส้นมีขาเป็นสองเส้นแล้วก็มีแขนออกมาแค่นี้เองแล้วก็
อันนี้
ทำมุมต่างๆเพื่อที่จะให้เขาปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้
ความลำบากตั้งแต่เด็ก
ทำได้ทั้งสองแบบนะครับบางโปรแกรมเนี่ยนะฮะอย่างเช่น OpenToonz OpenToonz ก็จะมีภาพประกอบหรือว่าภาพแอนิเมชันแบบสำเร็จรูปทำให้เราสามารถเลือกมาหนึ่งรูป แล้วพอเราจะทำเฟรมต่อไปแล้วก็เลือกรูปนั้นแหละมาแล้วก็ขยับตำแหน่งหรือเปลี่ยนท่าทางมัน มันก็จะทำให้เราสามารถทำได้เร็วขึ้น
อ๋อคุณพ่อ
อ่า
แพทรู้จักอีกแอปหนึ่ง
ครับ
เพิ่งเลื่อนเจอเมื่อกี้เลย
ครับ
Stop Motion Studio
อ่า Stop Motion Studio
แต่เราต้องใช้ภาพเองไม่ได้วาด
อ่า นะฮะก็ก็ทำได้หลายตัว
ที่ไปใช้
มีหลายตัวมากจริงๆ เข้าไปหาดูเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระดับมืออาชีพเนี่ย เราก็ต้องไปแบบระดับแบบ Adobe Animate นะครับ
Procreate
หรือว่า Blender Procreate นี่ก็วาดแบบซับซ้อนได้เลย
Blender ดีมาก
นะฮะ นะฮะ Blender นี่ทำสามมิติได้เลยนะ
เดี๋ยวนะ โปรแกรมสามดี ดูไม่ออก
อ่ะ เพื่อนๆ ลองเอาไปหัดใช้ดูนะครับ นะครับ ลองทำดูเผื่อใครจะมีไอเดียเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันสวยๆ นะครับ ทำเสร็จแล้วส่งกลับมาใน Discord อะไรให้ให้แพทพีทดูก็ได้นะฮะ <laughs> หรือว่าเอาไปประกวดกันใน Roblox ก็ได้นะครับ
ประกวดเลยเหรอ
อ่า นะฮะ อ่ะลองดูนะครับช่วงที่สองคือช่วงทันโลกทัน
ที่ไม่มี Robux เหลือแล้ว
Tech นะครับ เราจะพูดถึงโปรแกรมแอนิเมชันกันไปเรียบร้อยนะครับ